สวัสดีครับวันนี้ Camry Journey ถูกใจสายบุญแน่นอนครับทุกคนวันนี้ครับผมจะพาไป ทำบุญถวายสังฆทานที่วัดธาตุทองนะครับที่อยู่ใจกลางเมืองพอดีเลยนะครับผมจริงๆแล้วจะบอกว่าอยู่ใจกลางเมืองก็คงจะไม่ใช่อยู่เหลือบๆมาในกรุงเทพชั้นกลางแล้วนะทุกคนและแล้วว่าแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องเจ้าน้องลี่ Camry ตัวนี้ไป วัดธาตุทองกันเลยดีกว่านะครับ วัดธาตุทองเป็นวัดอารามหลวงนะครับอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพชั้นกลางนะครับทุกคนอยู่บนถนนสุขุมวิทนะครับถ้าใครมาทาง BTS นะครับก็จะลงที่สถานีเอกมัยพอดีเลยทุกคนนะครับผมนี่ครับเราเข้ามาถึงที่วัดธาตุทองมีที่จอดรถเยอะมากนะครับทุกคนดูครับ เป็นที่จอดแบบอลังการมากทุกคนมีที่จอดคอย support ที่คนที่จะมาถวายสังฆทานได้เลยนะครับผมทีนี้ผมก็เดินเข้าไป ในซอกตรงนี้ครับทุกคนมีสังฆทาน เวียนด้วยนะครับทุกคนแต่ก็ผมเตรียมมาเองนะครับด้านหน้าร่มรื่นซึ่งจะติดกับถนนสุขุมวิทเลยทุกคนนะครับอยู่ตรงข้ามเกตเวย์เอกมัยเลยนะครับอันนี้คือ ด้านหน้าที่จะถวายสังฆทานนะครับเรียนให้ทราบนิดนึงพระจะ อยู่ถึงประมาณ 10:50 นะครับแล้วอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นรอบเที่ยงเลยนะครับทุกคนนี่เราถวายสังฆทานเสร็จแล้วเราก็มาชม อีกตัวตึกหนึ่งแล้วกันครับทุกคนนี่ครับก็จะมี องค์หล่อพระพุทธรูปมากมายสวยงามมากไว้คอยให้ทุกท่านได้กราบสักการะนะครับลองดูต่อไปครับ ข้างหน้านะครับผมนะก็จะมีถวายบริจาคทรัพย์ดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ หยอดน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่ามีให้ครบครันสำหรับสายบุญกันเลยจริงๆนี่ครับไอ้ไข่มีไอ้ไข่วัดเจดีย์ด้วยนะครับทำบุญลงศพ ให้กับเด็กไร้ญาติก็มีเหมือนกันนะครับประมาณนี้ครับทุกคน